โอ้ยข้นมากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดู ใครไม่ไหวกับพริกนี่ก็อาจจะ <laughs> มีบาดเจ็บอะลิ้นนะบาดเจ็บอุ้ยน้ำซุปดีมากเธอแล้วมันไม่ สวัสดีค่ะ EP นี้เรายังอยู่ที่ขอนแก่นอยู่นะคะ ตอนนี้เย็นแล้วเรามาเดินเล่นกันที่บึงแก่นนครนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมากินแจ่วฮ้อนร้านที่ได้รับรางวัลชนะเลิศหลายปีเลยนะคะ ติ๊กแจ่วฮ้อนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ใกล้ๆกับธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ชาดา ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ติ๊กแจ่วฮ้อนตะกี้อ่านป้ายหน้าร้านเขาเขียนว่าเป็นร้านแจ่วฮ้อนที่ได้รางวัลชนะเลิศการประกวดแจ่วฮ้อนปี 2545 แล้วก็ 2548 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะสั่งอะไรมาบ้างเนาะค่ะ ตอนนี้ของที่เราสั่งก็มาถึงโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของเนื้อสัตว์ก่อน เนื้อสัตว์เขาจะขายอยู่ 2 ไซส์ ไซส์เล็ก 29 บาท ไซส์ใหญ่ 100 บาท ก็จะมีพวก หมูเนื้อตับสะใบนางอะไรเงี้ย อันนี้เราสั่งเป็นเนื้อหมูนี่ไซส์100ได้แบบนี้ 100 นะคะ อันนี้เนื้อไซส์100เหมือนกันนะ แล้วก็สั่งตับมาเป็นไซส์เล็ก ตับอย่างเงี้ย 29 บาท ไซส์เล็ก ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ผักก็จะมีไซส์เล็ก 10 บาท เธอราคาน่ารักไหมไซส์เล็ก 10 บาท ไซส์ใหญ่ 40 นะคะ ทางร้านแนะนำว่าถ้าลูกค้าสั่ง 40 บาทอ่ะ ก็จะได้เห็ดได้ผักได้วุ้นเส้นรวมมาเลย และนี่คือ 40 บาท เดี๋ยวเอาเลยจัดมาเลยนะคะ ตอนที่เขามาส่งอ่ะ อุปกรณ์การทานอ่ะ ก็จะมีถ้วย มีช้อน แล้วก็มีตะเกียบใช่ป่ะ แต่ว่าแจ่วฮ้อนอ่ะ ถ้าหมายถึง พระเอกอาจจะเป็นเนื้อสัตว์และน้ำซุปใช่ไหม แต่นางเอกเขาที่แบบขาดไม่ได้อ่ะ ก็คือพวกน้ำจิ้มนะคะ ดูจากความข้นแล้วเนี่ย เราน่าจะมาถูกที่แล้ว <laughs> น่าจะเจอร้านที่ทำถึงแล้วแหละในขอนแก่นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองทานเลยเนาะ เปิดหม้อ เขาไม่จะเปิดมีดใช่ไหม เปิดหม้อเธอ เขาเป็นแบบว่าเตาไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็ เป็นหม้อสแตนเลสให้แบบนี้ เอ้ย อุ้ยร้อน อุ้ยร้อน ข้างในก็จะเป็นน้ำซุป ตอนนี้น้ำกำลังเดือดปุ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 ดเลยนะคะ เตาไฟฟ้าเนี่ยปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะ ปรับแบบ เบอร์2เบอร์3เอาสักเบอร์2ก็พอเนาะ เพราะว่าอยากได้เดือดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาผักลงไปก่อนเบาๆ <laughs> เอาผักลงไปก่อนเบาๆ จริงๆแจ่วฮ้อนตอนอยู่กรุงเทพก็คือไม่ค่อยได้ทานเลย แทบไม่ค่อยได้ทานเลยนะคะ แล้วก็ อ่ะเรามาถึงถิ่น อีสานขนาดนี้อ่ะลองดูหน่อยนะ อ่ะขออนุญาตเพราะว่าล้างมือแล้ว ก็ วุ้นเส้น เอาจริงปะจุดเริ่มต้นน่ะก็คือ ไปเดินเล่นใช่ไหม <laughs> ที่บึงแก่นนคร แล้วเห็นคนน่ะยืนต่อแถวอะ รู้แล้วแหละว่าต่อแถวซื้ออะไรบางอย่างเนาะ แต่เอ๊ะมันก็ไม่ใช่เป็นแบบมีที่นั่งทานนี่นาลูกค้าที่สิ่งที่ลูกค้าหิวอะนะคะก็คือ แบบชุดเนื้อสัตว์อะชุดนึงเป็นอันนึงผักอันนึงแล้วก็น้ำซุปก็เลยน่าจะแจ่วฮ้อนแน่ๆก็เลยเดินไปใกล้ๆก็ปรากฏว่าเป็นแจ่วฮ้อนจริงๆซึ่งจุดนั้นอะเป็นจุดที่แบบทางติ๊กแจ่วฮ้อนอะขยาย ไปอยู่ทางฝั่ง บึงแก่นนครนะคะเพื่อที่จะขายแบบ take home มาให้ลูกค้าส่วนร้านที่เรานั่งทานอยู่ตรงเนี้ยก็คืออยู่ข้ามถนนมา อีกฝั่งหนึ่งนะแล้วพอเห็นการันตีรางวัลก็คิดว่า น่าสนใจน่าสนใจนะคะ อีกเมนูหนึ่งที่สั่งนอกเหนือจากแจ่วฮ้อนแล้วมาพอดีเลยก็คือหมูยอทอดนะทางอีสานนะจริงๆหมูยอกินร้านไหนก็ได้อร่อยทุกร้าน มันจะเป็นแบบว่าหอมๆพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย ของที่นี่มีแบบนึ่งกับแบบทอดนะเด็กอ้วนอย่างเรานะคะแบบทอดไปเลยนะแล้วก็ทอดมาสีสวยน่ากินมาก จะร้อนปะเนี่ยเอาเลยเหรอ ลองเลยเหรอ มีมาให้กับอะไรอะ ซอสพริกเนาะ อร่อย หอมพริกไทยอะ มันจะไม่จิ้มซอสก็ได้ บางทีแบบเอามากินเล่นอ่ะ ได้อร่อยดี แล้วทอดมาไม่อมน้ำมัน รสยาวดี ดีเลย ตอนนี้แบบน่าจะได้ที่แล้วแหละนะตอนที่ใส่ไปก็มีทั้งเนื้อทั้งวุ้นเส้นอะไรพวกนี้นะ ตักเลยแล้วกันอ๋อเหมือนเขามีนั่นไง <laughs> ว่าแล้วเขามีตะบวยให้เธอไว้แต่ฉันก็ไม่ใช้ นี่จ้าเขามีอุปกรณ์ ชึบอุ้ยชึบ งั้นเอา ก็พอดีแหละเอามาตักน้ำซุปเลยเพราะว่าอยากลอง เอาแต่ของไม่เยอะกลัวเผ็ด
143 144ได้
พอดีเพิ่งที่ใส่ไปอ่ะเป็นหมูกับเนื้อ งั้นเดี๋ยวขอลองเลยแล้วกันเนาะ ชิ้นที่เขาหั่นมานะกำลังดีนะคือมันไม่ได้เล็กเกินไปนะคะถ้าใครรู้สึกว่าอุ้ยมันใหญ่ไปนิดนึงนะคะพอต้มแล้วมันก็สุกมันก็นิ่มเปื่อยแล้วก็แบบว่าฉีกได้ เอาใช้ช้อนนี่แหละฉีกได้งั้นขอลองหมูก่อนเพราะว่าอยากลองน้ำจิ้ม โอ้ยข้นมากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดู ใครไม่ไหวกับพริกนี่ก็อาจจะ <laughs> มีบาดเจ็บอะลิ้นนะบาดเจ็บ เบาไฟแป๊บนึงนะ ไม่เผ็ดมากทานได้อร่อยอ่ะ แต่รสจัดนะ คือเค็มเผ็ดแบบชัดอะแล้วก็ไม่กลิ่นสมุนไพรแต่เราไม่รู้จริงๆว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างแต่มันไม่กลิ่นสมุนไพรค่ะหอมๆมันทำให้เราอยากลองทานน้ำซุปเลย น้ำซุปเนี่ยเขาปรุงมาแล้วด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่า มาปรุงใหม่ทีหลังคือเขาเคี่ยวไว้แล้วอะค่ะ ถามจากผู้รู้ซึ่งเป็น <laughs> เพื่อนชาวขอนแก่นนะคะแกก็บอกว่า องค์ประกอบมันจะเป็นเหมือนเบสน้ำซุปอะซุปที่ไม่มีพริกไม่มีเผ็ดก่อนแล้วก็จะใส่กับเหมือนแบบเหมือนพริกเครื่องแกงอะค่ะแล้วก็ปนกันระหว่างน้ำซุปกับพริกเครื่องแกงนะพอละลายก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าแจ่วฮ้อน ดี แล้วมันก็เป็น ไม่เหมือนอะไรเลยเหมือนแจ่วฮ้อน <laughs> คือมันจะ มีเผ็ดมีเค็ม และมีหวานปลายๆด้วยนะเพราะอะไรอะทำไมมีหวานปลายๆได้ไงอะ อาจจะเป็นเพราะเขาเคี่ยวน้ำซุปแน่เลย เนาะแบบว่าไหม คือน้ำซุปที่มันเป็นแบบกระดูกหมูอะบางทีมันต้องเคี่ยวอุ้ยน้ำซุปดีมากเธอแล้วมันไม่ได้เผ็ดอย่างที่เรากังวลนะคะ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น ดี ขอลองเนื้อหน่อย เนื้อก็คือ มันก็ เหนียวกว่าหมูอะไรนะเพราะมันคือเนื้อ แต่ปริมาณที่ให้อ่ะเพราะว่าเนื้อต้นทุนจะแพงกว่าหมูถูกป่ะแต่ปริมาณที่ให้ในราคา100เท่ากันนะเอาไม่แย่ได้อยู่ดีอยู่นะคะ เราไม่อยากกินชิ้นใหญ่อึ๊บ มา เนื้อก็ดี ไม่คาวไม่อะไรแล้วก็ ส่วนที่เขาหั่นมามันไม่ใช่เนื้อเหนียวนะ มันก็สู้ฟันสไตล์เนื้อถ้าไม่กินก็เลือกละกันแล้วแต่ชอบนะถ้า happy กับหมูก็เลือกหมูอย่างเดียวก็ได้อะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทานกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปเรามาถึงตรงนี้นะคะ ฝากเอาไว้กับร้านติ๊กแจ่วฮ้อนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย